ตอนนี้นะครับในหน้าจอของผมนะครับเป็นการทำงานหรือว่าเป็นการตัดต่อคลิปด้วยโปรแกรม Final Cut Pro นะครับซึ่งผมก็จะทำการทดสอบคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรงเหมือนกันเพราะว่ามัน Export ค่าโปรเจกต์มาไม่ได้ หรือว่าผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมจะลากไฟล์ในลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับเพื่อให้ดูว่าถ้าเป็นในฝั่งของโปรแกรม Final Cut Pro นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องขอพูดเหมือนเดิมนะครับว่าโปรแกรม Final Cut Pro ตอนนี้ก็ยังไม่ support กับชิปเซ็ต m1 Ultra นะครับเหมือนกับการทำงานได้เพียงครึ่งเดียวเหมือนกัน ยังไม่สุดนะครับดังนั้นเมื่อโปรแกรม Final Cut Pro หรือว่าโปรแกรมต่างๆเนี่ยมัน support กับชิปเซ็ต m1 Ultra ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำงานได้ดีกว่านี้ ผมคิดว่ามันต้องทำงานได้ดีกว่านี้แหละจะกี่เท่าผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวถึงตอนนั้นผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีแล้วกัน แต่ผมคิดว่าตอนนี้เราก็ดูกันแบบมันไม่ support ไปก่อนแล้วกันครับ ดูแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อนแล้วกัน รอจนกว่า Apple มันจะออก patch หรือว่าออกอาการอัปเดตที่ support นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับการตั้งค่าให้มันแสดงผลสูงสุดก่อนนะครับ การ preview เนี่ยผมจะตั้งเป็น Better Quality นะครับ คือเอาประสิทธิภาพในการ preview แบบสูงสุดเลย ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลากดูเฟรมในไทม์ไลน์ดูก่อนนะครับ ว่าจะลื่นจะ smooth มากแค่ไหน เป็นไฟล์วิดีโอเดียวกันเลยนะครับ ในการลากในไทม์ไลน์เนี่ยก็ลื่นไหลอยู่ อาจจะมีการกระตุกบ้างหรือว่าไม่กระตุกก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ดูไม่ออกว่ากระตุกหรือไม่กระตุก drop frame หรือไม่ drop frame เป็นยังไงก็ให้ท่านผู้ชมดูเองแล้วกันนะครับ ผมก็ลากให้ดูนะครับ มันก็ในความคิดของผมผมก็คิดว่ามันก็ลื่นนะครับ โดยเฉพาะการลากในช่วงหลังเนี่ยโอ้โหผมบอกเลย ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้คำตอบแล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาลอง play ดูดีกว่า play ดูนะครับ ก็พบว่าการ playback หรือว่า play ในไทม์ไลน์เนี่ยลื่นไหลนะครับ ไม่ได้มีการกระตุกไม่ได้มีการ drop frame นี่คือไฟล์แบบปกติเลยนะครับ Transition ผมไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าใส่ยังไง ไม่ค่อยคุ้นเคยกับโปรแกรม Final Cut Pro สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ผมอยากจะให้ทุกคนดู อยากจะให้ทุกท่านดูเนี่ยคือดูการซ้อนวิดีโอของโปรแกรม Final Cut Pro นะครับ ในทางฝั่งของโปรแกรม Adobe Premiere Pro ที่ทำไม่ได้นะครับ แต่ Final Cut Pro ทำได้ครับ แล้วก็ลื่นด้วย อย่างที่ทุกท่านเห็นในหน้าจอของผมตอนนี้นะครับ ผมจะซ้อน footage แมวหลาย ๆ อันเข้าด้วยกัน และผมไม่ได้เพียงแค่ซ้อนนะครับ ผมเกรดสีเข้าไปด้วยในแต่ละ footage ที่ผมซ้อนเข้าไปนะครับ คุณจะเห็นว่ามันลื่นนะครับ มันลื่นแบบ smooth เลยแหละ หรือถ้าภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่า butterfly smooth นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไร เขาชอบพูดกันว่า butterfly smooth นะครับ แต่ว่านี่คือการลื่นนะครับ ซึ่งมันลื่นนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองดูว่าพวก ซี พี ยู พวกอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำงานไปขนาดไหนนะครับ ในขณะที่เรา playback ลื่น ๆ ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงพัดลมจากทางฝั่งของเครื่อง Mac Studio นะครับ พัดลมเริ่มดัง แสดงว่ามันเริ่มประมวลผลหนักมาก แต่ว่ามันลื่นอ่ะ จี พี ยู ทำงานไปจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ขนาดแบบว่าโปรแกรมมันยังไม่ full support อะแรมทำงานไป ยี่สิบสาม นะครับ แรม หกสิบสี่ กิกทำงานไป ยี่สิบสาม ซี พี ยู ทำไปนิดเดียวเองก็จึงหนึ่ง แสดงว่าช็อตเนี้ยใช้ จี พี ยู ทำงานหนักมากนะครับ แต่มันลื่นนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้มันลื่นมาก มันลื่นเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมขอสรุปเหตุการณ์เลยนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นในลักษณะนี้นะครับผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวฮาร์ดแวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Intel หรือว่าทางฝั่งของ Mac นะครับว่าฮาร์ดแวร์นู้นดีกว่าฮาร์ดแวร์นี้ฮาร์ดแวร์นี้ถึงเล่นใน Final Cut Pro ได้อะไรได้ พวกนี้นะครับผมว่าไม่ใช่ ผมว่าหลักๆเลยอ่ะมันเป็น ผมเรียกว่ามันน่าจะเป็นบั๊กในโปรแกรม Adobe Premiere Pro มากกว่า ซึ่งทำให้การ Playback ในลักษณะของการซ้อนแบบเนี้ยหลายๆ footage และมีการให้มันเล่นคนละช่วงเวลากันเนี่ยทั้งฝั่งของ Adobe Premiere Pro เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเครื่อง Intel Windows นะครับหรือไปถึง Mac Studio ที่ผมใช้ Adobe Premiere Pro ให้ดูก่อนหน้านี้มันก็ lag มันก็กระตุกกระตุกกึกกักกึกกักเหมือนกันมันก็drop frame เหมือนกันผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวโปรแกรมมากกว่า ไม่น่าจะเป็นปัญหาที่สเปคคอมพิวเตอร์หรือไฟล์วิดีโอนะครับไม่งั้น Final Cut Pro จะทำได้ลื่นได้ยังไง ผมคิดว่ามันเป็นบั๊กของโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับไม่ว่าผมจะไปทดสอบในเครื่องไหน เครื่องใดสเปคแรงเครื่องราคาเป็นล้าน สอง ล้านอะไรยังไง มันก็ lag มันก็กระตุก ถ้าใครที่จะทดสอบในลักษณะเดียวกับผม ผมถือว่าให้ทุกท่านคิดว่ามันเป็นบั๊กนะครับ มันไม่มีทางที่มันจะลื่นนะครับ แต่มันมีtrick ที่จะทำให้มันลื่นอยู่ ซึ่งมันต้องใช้ไฟล์วิดีโอเนี่ยคนละตัวกันเลย ไม่ใช่ว่าเอาไฟล์เดียวกันมาทำแบบนี้ แล้วเอามาซ้อนกันยังไงก็ lag ผมเคยเอาไฟล์วิดีโอที่แบบว่าคนละคนละช่วงเวลาหรือว่าคนละคลิปคนละ footage กันเลยแบบว่าถ่ายในบ้านถ่ายนอกบ้านถ่ายนอกประตูรั้วถ่ายสนามหญ้าแล้วเอามาเรียงซ้อนกันแล้วให้มาเล่นในลักษณะเนี้ยโปรแกรม Adobe Premiere เนี่ยมันสามารถ playback ได้ลื่นได้ลื่นไหลเลยนะครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นบั๊กที่ว่าถ้าเราใช้ไฟล์เดียวแล้วมาซ้อนๆกันหลายๆช็อตแล้วสลับคนละช่วงเวลากันเนี่ยยังไง Adobe Premiere Pro ก็กระตุกนะครับอันนี้ก็คือฝากเอาไว้เป็นเกร็ดความรู้แล้วกันนะครับกับสิ่งที่ผมได้พบเจอมานะครับ